สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะเด็กๆค่ะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก
สุด มากๆครับผม
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมากๆครับ
ๆตอนตอนนี้ตื่นเต้นระดับร้อยใช่ไหมไปหลังเวทีระดับพัน
จริง
ใช่
ตอนขึ้นเวทีระดับหมื่น
สุด
โอ้โห
<laughs> ตอนขึ้นยิ่งตื่นเต้นเลย
ยิ่งเข้าใกล้เวลาเท่าไหร่ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น
ยิ่งตื่นเต้น
ใช่
เลยครับ
หัวใจจะหลุดออกมาอยู่แล้ว
ดีนะไม่หลุดออกมา
อุ้ยหลุดออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีแรงเล่นโชว์ให้ทุกคนดู
มัน
เดี๋ยวออกมาพี่แม็กก็ต้องเก็บด้วยนะ
เฮ้ย เมื่อกี้มือเป็นไรอ๋อ
ครับ อ๋อ แบบว่า
อย่าแซวอย่าแซวอย่า
อ้าว
นวดนวด
มีอะไร
แซว
วอร์มข้อนิ้วเฉยๆครับผม
แล้วมีการเตรียมพร้อมยังไงแต่ละคนแบบเขาเรียกนะมีโชว์พิเศษในแต่ละคู่ยังไงบ้างเออแอบบัฟกันสักหน่อยลูก
อืม อืม
เอาฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน
อืม
ครับ ฮะอ๋อครับผมก็ แต่ละคู่จะมีความพิเศษของแต่ละแต่ละคู่นะครับแล้วก็คู่ของเราก็จะมี
ใช่ครับ
จะมีหลายหมวดหลายโหมดแล้วกันนะครับจะมีหลายโหมด
อืม
จะมีทั้ง อ่านั่งดูบ้างขยับร่างกายตามบ้างอะไรแบบนี้ครับผมก็บายบายให้ประมาณนี้ครับแล้วก็เราได้ซุ่มซ้อมกันมาสักพักสักระยะหนึ่งเลยครับก็เตรียมความพร้อมสำหรับวันนี้จะทำให้เต็มที่เลยครับ
อ่า ใช่ เต็มที่มาก ครับครับ
น้องนัทล่ะครับลูก
ครับผมน้องนัทก็ซ้อมมาเต็มที่เหมือนกันครับผมแต่ก็ยังมีความแบบตื่นเต้นอยู่นะครับแต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะแบบส่งความสุขให้ทุกคนได้มากที่สุด
พี่ซีมาลุคใหม่เลยนะคะ
อืม
อ๋อลุคใหม่นะฮะเคยเคยทำสีนี้แล้วครับผม
แล้วทำไมถึงอยากโชว์ครั้งนี้อยากกลับมาทำสีเนี้ย
อยากทำสีผมเวลาแบบว่าคอนเสิร์ตไม่ได้มีโอกาสได้ทำก็อยากเปลี่ยนสีผมอะ อยากทำครบสีเลย ตอนแรกเคยทำสีเขียวแล้ว
อืมอย่าง
ตอนนี้ก็อันนี้สีอะไรหนึ่ง
สีเทา
สีสีเหมือนเตอร์ไหม
สีเทา
เอ้ยเหมือน
เตอร์เทากว่า
คล้ายๆคล้าย
คล้ายๆคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆ
ใช่
เข้มกว่านิดนึง
ใช่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับ
ลุคนี้เป็นยังไงบ้าง
เท่เหมือนเดิมครับ
อืม
แล้วก็ฉีดยาเก่งไง
ไม่ไม่ถึงหนูหรือเฮีย
<laughs> ฉีด หนู
อ่ะ
มาหนูหนูเท่รอเล่นครับเฮียหล่ออยู่แล้วครับ
อ๋อ
เฮ้ย
ทำแล้วมันก็จะดูมีความเกาหลีขึ้น
ใช่เดบิวต์ได้
ได้ครับ
จะไปเป็นคิรินสอง
อืม
จะสยบคิรินที่เกาหลี
แย่งงานคิรินนะ
มาเลยครับ
งานคิริน
อ่ะคู่เราเป็นยังไงบ้าง
เอา ผู้ผม
เออครับคู่หนูอะครับเออ
ๆใช่ครับคู่คุณนะครับ
<laughs> ครับยังไม่ลืมเตาเลย
อืม
เอาคู่คู่เราก็มีหลายมูดเหมือนกันครับใช่ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบแหละครับก็น่าจะว้าวเหมือนกัน
อ
อ่า
ื ม
ใช่
ว้าวอยู่แล้วแหละครับ ว้าวเนาะ
เฮ้ยแต่โดย
ว้าว
ว้าว
ปกติแบบเราก็
ว้าวเยลลี่ว้าว
โชว์แต่ละครั้งก็ว้าวครั้งนี้มันจะว้าวยังไงอ่ะ
ก็ ทุกคนน่าจะกรี๊ดครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ากรี๊ดยังกรี๊ดแบบไหนครับแต่ว่ากรี๊ด
ถ้าไม่กรีดก็กรีดให้หน่อยนะครับ
ฝากกรี๊ดให้ด้วยครับ
นี่อ่ะ
ยิมกับติวเตอร์ล่ะคะ
ครับ
เตรียมอะไรไว้บ้างคะ
ก็เป็นโชว์ครับ แต่ว่าก็ซ้อมกันมาเยอะพอสมควรครับ
ก็ซ้อมมาสักพักแล้วเพราะว่าโชว์นี้เราเราค่อนข้างที่จะแบบต้องต้องใช้ energy แบบ มากมากสุดของจากจากที่เคยแบบเคยเต้นมาเลยครับผม
พี่อยากเห็น energy ยิมมากสุดมันประมาณ
ไม่แต่ว่าเพลงนั้นคือ energy เยอะ เยอะเลย เยอะแล้วเพื่อส่งต่อไปอีกอีกเพลงหนึ่ง
มันมันมันเลเวลไหนอะสักนิดสิสักนิด
ถ้าถ้าปกติที่เคยโชว์ที่เคยโชว์ทุกที อันนี้เหมือนมากกว่า เยอะกว่า ใช่ เพราะว่าแบบมันมันใช้เสียงแบบ
เริ่มหลุดไปทีละนิดทีละนิด
ท่าเต้นด้วย
ก็อยากให้ทุกคนรอรอชมครับผม
ครับ
สองคู่คือหวั่นไปแล้วนะ หลังจากที่เขาโชว์เมื่อกี้สองคู่หวั่นแล้วนะ
แต่ของคู่นี้คือมีครบรสทุกชาติเหมือนเดิม
เฮ้ยเราเห็นแล้วเหรอ
ครบ
ครบรสทุก
ทุกทุกทุกรสชาติ
ทุกรสชาติเหมือนเดิมครับ
มีชาติเดียวชาติไทย
งานงานงานให้ให้ยิมพูดถึงโชว์ของพี่ซีกับNuNew หน่อยว่าที่เราเห็นมันแบบแค่ไหน
ดีมเดี๋ยวเราก็หลุดเนี่ยเราก็หลุด จริงๆมี
แต่ว่าความความจริงอ่ะมันไม่ได้มี มันอาจจะมีแบบหลายแบบแบบแปลกใหม่มากขึ้น ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น แต่ว่าในครั้งนี้ทุกคนอาจจะเห็นแบบ
ใช่
ในใน way ใหม่มากขึ้นครับ ในประมาณ
จริง ๆ มีทุกคู่
สองสามโชว์
มีทุกคู่เลยครับ ผมมีหลากหลายรสชาติจริง ๆ อยากให้ทุกคนแบบ บางทีอาจจะเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน แต่ก็อยากให้ทุกคนแบบเปลี่ยนอารมณ์ไปกับพวกเราให้ทัน
แต่สนุกทุกโชว์ครับ
นะครับผมเพราะว่าผมเองก็ยังเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยครับ
คือคอนเสิร์ตมันเหมือนแบบสั่งลาแล้วจริงๆอะเนาะ
ใช่ครับผมจริง ๆ คอนเสิร์ตนี้ตั้งใจขอบคุณแฟนๆที่ยัง support พวกเรา Cutie Pie นะครับผมก็โอ้โหปีหนึ่งเนาะที่แบบทุกคนยังแบบว่า รอวันนี้ทุกคนก็แบบให้การตอบรับที่ดีมาก บัตรหมดมีบัตรสตรีมมิ่งด้วยนะครับผม
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผม
ใช่เหมือนจะหมดอีก
อีกประมาณน่าจะอีกสักสิบ
สิบนาที
อ๋ออีกสิบนาที
น่าจะปิดแล้วครับ ยังซื้อได้อยู่นะครับตอนนี้
สิบนาทีสุดท้ายครับผม
ใช่ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเอ่อการเฉลิมฉลองที่ซีรีส์เรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ ก็จัดให้เพื่อทุกคนเลยครับ
ใช่จริงๆ เรามีบูธหน้างานด้วยนะครับผมสำหรับเสื้อผ้าที่เราใส่กันอยู่นี้นะครับผม
ขาย
ไม่ได้ขายเลยไม่ได้ขายเลยฮะ
ครับ เราขายเลย
ขายเลยไหม
ครับ
ไม่เห็นลูก
ไม่เห็นลองลอง present หน่อย
นี่เอิ่ม Cutie Love
นี่
สุดแล้วครับ
Cutie Love แบบตะโกนครับ
สุดแล้วครับ Cutie Love
ใช่ครับ
นี่มีแบบอ๋อของเฮียก็จะมีข้างในเอาปิดไว้ก่อนเหรอ
ใช่
นี่อันนี้
Cutie Love อันนี้ก็ Cutie
หลายแบบ
น่ารัก
เลย
เป็น hood ด้วย
แบบ hood มีสองสีนะแบบNuNewกับแบบมีแบบแม็ก
ใช่
ใช่
จะมีกระเป๋าด้วยนะครับ
มีหลายอย่างมากสามารถมาแวะเวียนได้ที่พารากอนฮอลล์นะครับผมก็อุดหนุนกันได้ แล้วก็มีบูธที่แบบว่าเป็นจำลองฉากถ่ายรูปสถานที่ที่เราเล่นกันด้วยนะครับ
ถ่ายรูป มีทั้งแบบฉากในผับเจมีไนน์ฉาก
ห้องทำงานเฮียเหรียญ
งานวิวาห์โอ้โหเยอะมากครับห้องทำงาน
ใช่
บอกเลยว่าทุกคนมาประทับใจแน่นอนครับผมผมดูรูปในบูธแล้วแบบสวยมาก
พอหมดคอนเสิร์ตแล้วจะเห็นแบบทั้งหกคนแบบมารวมตัวกันแบบ
อืมจริงๆจริงๆโปรเจกต์นิ่งเฮียตอนพิเศษนะครับก็มาจากที่แฟนๆสนับสนุนเราจาก ซีซั่นหนึ่งนะหมายถึงว่า สิบสอง ตอนแรกครับแฟนๆสนับสนุนเรามากๆก็เลยมีตอนพิเศษขึ้นมานะครับผมแต่ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรพิเศษขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับผมก็อยากให้แฟนๆอยู่กับพวกเราอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับก็ยังไงก็ รอติดตามพวกเรากันนะครับใช่
ครับ
มีใครอยากฝากอะไรถึงแฟนๆไหมคะที่ support เราแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลย
อืม
ทีละคู่เลย
อ่า
อืม อืม
ครับ
เริ่มอ่ะ
เตยยิมเตยยิมก่อน
ครับก็อยากขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนพวกเราเนี่ยทั้งตั้งแต่วันแรกๆฮะจนถึงวันนี้ทุกคนก็ยัง support แล้วก็ครอบครัวก็ยิ่งเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วย ก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเราอาจจะมี เอ่องานอะไรต่อไปก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็ support พวกเราต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ
ครับหลาย ๆ โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นมาก็มาจากที่แฟนๆ support เราครับผมก็เลยคิดโปรเจกต์ใหม่ ๆ คิดโปรเจกต์ที่จะได้ร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกับแฟน ๆ นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะฮะที่คอยสนับสนุนพวกเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับผมก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันแล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับทั้งค่ายเลยนะครับ
ใช่ครับพวกเราก็เช่นกันครับ ไม่ใช่แค่แฟนๆชาวไทยนะครับ รวมถึงแฟนๆเอ่อที่เป็น inter fans ด้วยครับ ก็ อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ใช่รักทุกคนมากๆเลย
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยครับ
เมื่อกี้เหมือนเต้ยจะพูดอะไรนะ
แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนครับผมที่ support พวกเราตั้งแต่วันวันแรกที่เปิดโปรเจกต์นิ่งเฮียเลยก็ยอมรับว่าผมเองก็เหมือนเติบโตมากับนิ่งเฮียด้วย ก็ทำให้มีงานมีอะไรต่างๆ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหาพวกเราด้วย ก็อยากขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้กำลังใจกับพวกเราตลอดมาครับผม
ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลย วันนี้พวกเราพร้อมเติมเต็ม
เอาแล้วเขาคาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้วนะ เอาทุกคนเลยใช่ไหม
มันถูกต้องแล้ว วันนี้พวกเราเนี่ยพร้อมเตรียมโชว์อย่างดีฮะก็
ใช่
ทำเต็มที่ครับวันนี้พวกเราทุกคนครับ
ครับ
สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอน
ครับเต็มที่
รอเลยทุกคน enjoy ไปด้วยกันครับ
อีกนิดนึงลูกอยากให้พูดถึงแฟนๆต่างต่างประเทศนิดนึงอินเตอร์
อ่า ครับผมก็ อ๋อได้ได้ได้เลย ครับผมก็สำหรับ inter fan นะครับผมก็เราได้รู้มาครับว่าแบบมี inter fan หลายคนเลยที่แบบเขาซื้อบัตรแบบคอนเสิร์ตของเราที่ Love Fan Con แล้วก็แบบมาหาเราเพื่อที่เหมือนแบบอยากจะใช่ครับบินมาเพื่อที่จะอยู่กับพวกเราแบบในวันสุดท้ายของนิ่งเฮียจริงๆอันนี้ก็ขอบคุณ inter fan ทุกคนเลยนะครับ
พี่ขอพี่ขอเป็นภาษาแบบอังกฤษได้ไหม
อ๋อ yeah. Uh, so for interfans, I want to thank you you guys so much because uh, I know that a lot of you guys like bought the bought the ticket from like bought the on-site ticket and and you guys like fly abroad to come to see us. So we thank you so much and yeah, and we hope you guys enjoy. And for the streaming, see you.
ครับ 啊，大家好，我们甜心派非常感谢大家的支持，希望大家会跟我们开心，今天啊，开心，今天会很开心นะ <laughs> แล้วก็谢谢。
We love you.
Thank you so much.
โอเค insert ค่ะ
ครับ